เฮ้ยพ่อ เห็นบ้าดูนั่น นั่นอะไรอ่ะ
หืม
เห็นแวบแวบ นั่นนั่นคืออะไรอ่ะ
นั่นนะดูสินั่นดูสิ ดูสิ
ผี ผีเสื้อกัน
มันไม่หาแล้ว มันไม่หาแล้วอ่ะ
ไม่ใช่หรอก นั่นนะเห็นไหม
หืม
ดูนั่นดูนั่น มีตาด้วยอ่ะ
อืมแต่โฟกัสมันหน่อยดิน้องเบลเนี่ย
อุ้ย
เฮ้ยโอ้โห
พ่อ
ดูสิ น้องเบล
<gasps>
นี่ป้าเปิดแฟลช
พ่อ ผีเสื้อมันเจ็บตามากอ่ะ
หืม
ดูสิ มันเจ็บตา
นี่ดูสิ
มันมีสีอ่ะ มันเหมือนสีเหลืองอ่ะ Hey, look at so.
นี่ไงนะน้องเบลดูสิ
อ่ะเดี๋ยว นี่มัน คือ นี่มันคือ shower shower พ่อ นี่มันคือ shower อ่ะ Look at the hand so big it's over six blah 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 สัก พ่ออย่าเลี้ยวเลี้ยวอยู่ พ่อดูสิ พ่อ มันเหลือไม่หมดอ่ะเลยเนาะเหลือไม่หมด
เอ๊ะมันกินอาหารอยู่เหรอ
ใช่ยังกินอยู่ดูนะ เขากำลังดูดน้ำหอมเลย แต่ไม่รู้มันมันกำลังดูดน้ำหอมอ่ะพ่อ พี่ซิ
ดูน้ำหวานหรือเปล่าน้ำหวานจากต้นเข็ม
ไม่ใช่มันเป็นน้ำหวานดอกไม้ อ่า อะ อุ๊ย
ไม่ดูต่อนะไม่เบลดูสิ แล้วไหนจมูกปากมาแล้วว่ะ
อะไรนะ นั่นน่ะจมูกนั่นน่ะน่ะเห็นหายใจอยู่นั่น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 น่ะเห็นหายใจอยู่นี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 ่เห็นหายใจอยู่ นั่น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  จริง เฮ้ยอ๋อพ่อเข้าใจแล้วต้องจับเหรอ
หืม
เฮ้ย เฮ้ยพ่อ เหนื่อยมันค่อยขยับ
ทำไมอ่ะ
มันค่อยขยับบ่ ฮะฮะครับ แต่มันค่อยมันยกขึ้นน่ะ แล้ว อีย ปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บ ฮุบจะอุอะฮุฮะฮิยะฮุฮะฮุวะ ฮุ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 ว้าย แบบ เอ ต๊บ